สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้มาอัปเดตอาการ นะครับ เจ้ามารวยนะครับที่เป็นลัมปีสกินนะยังยังเห็นตุ่มนะ เห็นตุ่มชัดเจนไหมอ่ะแต่ แต่นะครับผมอาการทรงตัวคือไม่ทรุดไม่โทรมนะครับไม่มีอาการป่วยซึมอะไรเลยนะครับผมกินอาหารกิน หญ้า ดี นะครับแล้วก็ตุ่มไม่มีเพิ่มนะครับ ไม่มีเพิ่มนะแล้วก็เริ่ม เริ่มจางลงแล้วนะครับ นี่วิธีรักษาก็ อย่างของคลิปเมื่อวานเลยนะครับผมคลิปที่เราเพิ่งปล่อยไปนะครับ หนึ่งถึงสอง วันแรกนะอ๋อลืมบอกไปวันนี้คือวันที่สามนะครับผมอาการของวันที่สามนะ งัวก็มีการตื่น ตื่นตัวนะครับไม่ใช่ตื่นกลัวถ้าตื่นตัวดีนะเพราะว่าตอนนี้เอา นี่ เอาฝูงเขาออกไปหาเอาไปกินหญ้าไม่ได้ไปหากิน <laughs> ออกไปกินหญ้าอยู่ข้างนอกนะครับเขาก็อยู่ในล้าวตัวเดียวก็เลยจะ ร้องโวยวายนิดนึงครับก็ช่วงเช้านี้เดี๋ยวเตรียม ไอ้นี่ก็ไว้แล้วครับผมคือยานี่ยาตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับให้กินสี่ช้อนนะครับรักษา นะครับช้อนสั้นนะครับช้อนแกงถ้า คุมก็สองช้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะซื้อตัวนี้คุม คุมงัวเรานะครับผมผมแนะนำ จัดวัคซีนดีกว่าครับแล้วก็คือยาเขียวตาอะไรใบโพเหรอผมหาไม่ได้นะ เราก็เลยต้องเป็นยาขมน้ำเต้าทองไปก่อนนะครับคือตัวยาอะไรก็ได้ที่แก้ร้อนในเนาะใครบอกว่าใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะครับแต่วิธีนี้ผม รักษามาสามวันแล้วอาการดีขึ้นมะม่วง มะม่วงสุกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นต้องเป็นพันธุ์อะไรนะครับผมแต่ของผมมันมหาชนกมันดกนะฮะก็เลยใช้พันธุ์มหาชนกคือพันธุ์อะไรก็ได้ที่เป็นมะม่วงสุกจะเป็นมะม่วงเป็นกล้วยก็ได้แต่ผมคิดว่ามะม่วงกลิ่นมันแรงกว่า นะแล้วงัวเขาชอบกินมากกว่ากล้วยเนาะก็เลย จะมะม่วงผ่าเอาเม็ดออกนะครับแล้วก็จะยัดยาตัวนี้เข้าไปข้างใน นะครับแล้วแล้วก็วันนี้จะลองเอามะม่วงตัวเนี้ย มะม่วงตัวเนี้ยแล้วก็เอายาตัวนี้โรยเข้าไปนะครับจะได้ไม่ต้องผสมอาหารเนาะลองดูถ้าไม่กินก็คงต้องผสมอาหารให้กิน นะแล้วก็ อีกวิธีคือถ้างัวเป็นเนี่ยเขาจะเป็น เหมือนเป็นไข้นะครับผมผมก็ไม่มีเวลาที่จะลงไป เช็ดตัวนะครับเพราะว่างัวบางตัวเขาเปียวเนาะเนี่ยเห็นผื่นๆอย่างนี้คือเขายุบแล้วนะ ครับยุบกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ ผมใช้วิธีการใช้เครื่องพ่นยาครับมาตั้งรอไว้เลยนะครับใส่น้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำส้มควันไม้นะครับถามว่าน้ำส้มควันไม้ผมใส่ขนาดไหนคือผมไม่ได้ใส่ตามสูตรเท่านั้นเท่านี้เพื่อเหมือนลดหญ้านะว่ากลิ่นงัวเนี่ยเขาแรงกว่ากลิ่นต้นไม้นะครับผมอ่าเป็นการป้องกัน แมลงบ้างนะครับแล้วก็เป็นการอาบน้ำเข้าไปในตัวลดไข้เขานะครับผมจะใช้วิธีการเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยใส่เข้าไปกับน้ำเนี่ยให้มันกลิ่นค่อนข้างที่จะฉุนเลยให้เราได้กลิ่นเลยนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีการคือ ไม่ฉีดฝอยนะครับฉีดเป็นละอองไม่เอาเป็นละอองน้ำฉีดเป็นน้ำพ่นเราเลยครับอาบตัวเข้าไปเลยนะฮะคือแบบนี้ครับฉีดให้เป็นน้ำแบบนี้เลยครับอาบตัวเข้าไปเลย นะครับเนื่องจากครับมันเป็นน้ำส้มควันไม้เนาะ ก็จะไม่มีผลอะไรต่อตัวงัวนะครับผม นี่แบบนี้นะครับการการแมลงด้วยนะครับแล้วก็ล้างแผลเขาด้วยนะครับแล้วก็เคลือบตัวเข้าไปเลยนะฮะ เพื่อที่จะให้แมลงเนี่ยไม่ค่อยจะมาตอมกับ ตัวเขาแล้วก็แผลเนาะ ก็มีตอมไหมก็มีครับก็เป็นแต่ก็เป็นการแบบว่าอาบน้ำลดไข้เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ อ่าเป็นการเคลือบแผลเข้าไปด้วยที่ที่แผลเขาเปิดแผลแตกก็อาบเสร็จประมาณนี้ครับก็อาบสองข้างแหละแล้วถ้าเขาหันข้างให้อาบนะครับก็จะอาบสองข้าง นะลดไข้ด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวจะเอายาให้กินนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตอาการให้ดูนะครับว่า ยังคึกคักดีนะครับ ตุ่มก็เริ่มทรงตัวแล้วนะครับบางบางอันก็เริ่มยุบแล้วนะครับก็มีบางส่วนที่ยัง ดูเต่งๆอยู่นะครับแต่อาการงัวก็ ปกติดีนะครับเดี๋ยวจะเริ่มให้เดี๋ยวเอายา อย่างแรกเลยนะครับผมเราเอาเม็ดมะม่วงออกแล้วนะครับเราก็เอายาแก้ร้อนในนะใส่เข้าไปเนี่ยงัวเขาได้กลิ่นเขาก็จะมาแล้ว มาบ อร่อยชื่นใจครับเช้านี้จัดไปอ่ะเดี๋ยวเราจะเอา ยาที่สำหรับ รักษานะครับ หรือป้องกันลัมปีสกินที่ได้ผลนะครับอีกตัวหนึ่งนะมาให้ ดูนะครับให้เหมือนกันนี่แหละครับแต่เราจะเอา ใส่ในมะม่วงเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นผงนะควานไม่ดับแล้วครับ ทั้งหมดสองช้อนนะครับไอ้ลูกละสองช้อนไม่ทั้งหมดนะทั้งหมดต้องกินสี่ช้อนเนาะ นี่ฮะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ทำแฮมเบอร์เกอร์ ให้น้องงัวเรา ไป เอาไปให้น้องวัว ตะเดินตะเดินตะเดิน รวย กินมะม่วงไหม โอ้แฮมเบอร์เกอร์มะม่วง โอ้โอ้ ยัดเข้าไปนี่ฮะ ก็เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งนะครับ เอออองครับมาแล้วโอ้โหน้องมารวยเขา กินอร่อยอร่อยเขารอกินนะฮะเราต้องยัดเข้าไปลึกกว่า นี่ฮะจะได้ยาได้ไม่หกเยอะเห็นไหม โอ้โหคือรสชาติมะม่วงมันจะแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะครับมันก็เลยจะน่าจะกลบไอ รสชาติขมๆของยาได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมะม่วงมหาชนกกินมันแรงคือมะม่วงอะไรก็ได้เออแต่ที่บ้านแม่งมีมหาชนกไง ก็เสร็จสิ้นครับวันนี้คือการให้ยาแค่นี้นะครับให้ผมให้เฉพาะ ช่วงเช้าเนาะช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ไม่เคยให้อะไรอีกเลยครับต่อไปก็เป็นการ เอาฟางเอาหญ้าให้เขากินปกตินะครับก็เสร็จสับในหนึ่งวันนะครับนี่คือวันที่สามแล้วนะฮะอาบน้ำไปเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำด้วยน้ำส้มควันไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางการรักษาสามวันนะครับยัง คือจะบอกว่าทรงตัวไหมคือ ไม่มันอาการมันดีขึ้นนะครับผม อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ตุ่มมันก็ไม่มันก็ไม่เพิ่มนะครับแล้วก็ คือเริ่มยุบไป หลายตุ่มแล้วนะครับแค่สามวันเองนะครับนี่คือวันที่สามนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที คลิปวันพรุ่งนี้นะครับผมวันพรุ่งนี้วันนี้กินยา เพิ่งเริ่มได้รับยา วันที่สามมันต้องรอดูผลพรุ่งนี้นะครับผมอันนี้คือเพิ่งรับยาไปสองครั้งนะครับ เนี่ยวันที่สามแต่เพิ่งรับยาไปสองครั้งนะเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้นะครับการรับยาวันที่สาม อาการจะเป็นยังไงใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ พี เอฟ ขอตัวลาไปก่อนละครับไปละบ๊ายบาย